ครับผม สวัสดีครับ สายล่าสายลุย พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พามาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับผม รอติดตามครับ แหกมันครับผม มีหยังบ่ โอ้ บ่มีหยังครับผม ได้ตัวหนึ่งอยู่เพิ่นว่า สะดุ้งใหม่เพิ่นมื้อนี้ ฉลองสะดุ้งใหม่ โอ้ สะดุ้งใหญ่เพิ่นครับ กำลังยกเพิ่นครับผม ลุ้นนำสะดุ้งใหญ่เพิ่นพุ้น เต้นพวกพวกอยู่พี่น้อง โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ ขาวหัวแข็งครับผม เพิ่นน่ะ น้ำลงแล้วครับ เมื่อกี้นี่ท่วมเบิดครับน้ำหมู่นี่
เออ ถืกอยู่ปะไป บ่ละ
ครับ ตัวใหญ่ดีครับปลา ตาเรา กำลังเสาปลาขึ้นครับผม โอ้ ได้ฮอดขวด ปลากระป๋องบ่เพิ่นว่า ครับ ได้น้อยๆ เฮานี่ เอาเจาะน้อยๆ ครับผม ลุ้นไปนำกันต่อไปครับผม ครับ ลุ้นไปนำกันครับผม นิด เต้นนะครับ ตัวหนึ่ง สองตัว ไปเฮ็ดปลาแดกครับผม ซ้ำนี่ ปลาแดกปลาขาวน้อยครับผม ใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับ โอ้ เพิ่นสะดุ้งใหญ่ไปนำกันครับผม ตาเพิ่นยกอีกแล้วครับผม มีหยังบ่ เต้นแล้วบ่ เต้นแล้วครับพี่น้อง เพิ่นสิอยู่บ่ติ 2 เซนครึ่งพุ่นนะ โอ้ แต่ควบๆ ไปพี่น้อง สิอยู่พอโตบ่ รอด สะดุ้งใหญ่เพิ่น กำลังสิเอาปลาขึ้นครับ หลายตัวอยู่ครับ สะดุ้งน้อยเฮาครับผม โอ้ มันจะปลากาพี่น้อง บ่เอาครับปลากา ตัวน้อย ปลากาหรือว่าปลาหมอตะกับ ปลาหมอช้างเหยียบแล้วครับผม แล้วแต่สิเอิ้นทางใดก็ได้ บ่คือกันครับ แต่ละภาคแต่ละส่วนก็ได้ ทางบ้านผมก็ปลากาแล้วครับผม ทางกลางเพิ่นก็สิเอิ้นหมอตะกับกับหมอช้างเหยียบแล้วครับ บ่ตัวใหญ่ครับผม ตัวน้อย ปล่อยเพิ่นไปครับผม บ่เอา ลุ้นไปนำกันยาวๆครับผม ยก บาดต่อบาดครับผม เจ้า มีด ฟ้าวได้ครับบาดนี้ โอ้ กำลังใจเพิ่นครับผม ยกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เพิ่นว่า ครับผม ลุ้นไปแล้วครับ โดดแล้วครับ บั้งนี่ เอาครับ 3 บาท สี่ตัว รอจังหวะครับผม ปลากาก็มีได้อยู่นี่หั่น ปูนตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้ย ก็ออกมันเบิด ส่วนสิถืก ในผีบังดู 2 เส้นปลา ฟ้าวอีกครับ ตาเรายกอีกแล้วครับ สะดุ้งใหญ่ ปลาอันสิบ่หลายคือทางอื่นปานใดครับ บ้านผม ครับ มันบ่แม่นปลาเขื่อนปลานั่น อันนี้มันเป็นปลาแม่น้ำสงครามครับผม ปลาห้วย โอ้ ตาขาวอากลากอยู่ครับ บั้ง ยกตานี่หลายๆครับ ปลา โอ้ยครับ สะดุ้งใหญ่เพิ่น ตาขาวอากลากอยู่ ประมาณนี้ครับ สะดุ้งใหญ่เราก็ได้ ครับผม รอลุ้นไปนำกันต่อไปครับ ไปครับผม ลอยมาอีกบ่ ยังคาอยู่ตัวเก่าหั่น นี่ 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 ทั้งนี้ ทั้งนี้ ปลาสองตัว โอ้ย เหี่ยเบิด ไปสั่นออกเบิด แม่มาตักเอาซุมนี่ก่อน ยกครับผม ลุ้น มีด อิ่มซิม ฟ้าวครับ ให้กำลังใจเพิ่นต่อไปครับผม เอาครับผม ยกครับ ลุ้นไปนำกัน บ่มีหยัง ครับผม ลุ้น อีกจักบาทเพิ่นว่า คือก็สิได้ย้ายแล้วครับนี่ โอ้ บ่คือครับ บ่คือ เดี๋ยวพาย้ายไม้ครับผม ผมย้ายไม้แล้วครับ มันบ่ไหวฮ้อน เอาไม้ทางนี้บาด คือว่า โอ้ เงียบเหมือนเดิม เดินต่อไปครับ โดด ยังจักตัวบ่ ออกเบิด บ่ทันเลย ลุ้นนำกันครับผม ลุ้นต่อไป ฮึด อ๋อ เห็นละ ตัวหนึ่ง สองตัว บาทละสองสามตัว เบิดมื้อก็อยู่ได้ มันห่มอยู่มันบ่แดด <laughs> ครับ ทีมงานยกสะดุ้งครับ ฟังเพิ่น ไม้มื้อเช้านี่บ่เป็นท่าครับผม ได้ย้ายไม้ ห้วยสงครามเก่าละครับผม รอติดตามครับ ยกครับผม ลุ้น อ๋อ บ่มีครับผม โอ้ มีอยู่ตัวหนึ่งครับ ด่างของเพิ่นด่างหนึ่ง กำลังใจให้กันครับผม รอลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ ยก ลุ้นไปยาวๆ มีหยังบ่ หนึ่งตัว สองตัว บาทละตัวสองตัวครับผม 10 บาทก็ได้ 10 ตัว <laughs> นี่มันปลาเขื่อนครับ ปลาห้วย ปลาห้วยบ้านๆ นะครับ ลุ้นไปตลอดครับผม ครับ ลุ้นต่อไปครับผม อึด เต้นแล้วครับผม สอง สาม สี่ตัว โอ้ หมานครับบาดนี้ ดังต้องทำงานแล้ว ดังต้องได้ทำงานแล้ว <laughs> ลุ้นต่อไปครับผม ลุ้น ยก เต้นแล้ว เต้นแล้ว โดดแล้ว โดดแล้ว สองตัว หมานครับ ลุ้นต่อไปครับผม โดดแล้ว โดดแล้ว โอ้ ยังอีกตัวเนาะ ยังตัวเดียว ออกเปิด ยกบ่ทันครับ น้ำมันไหลแฮง สะดุ้งที เสียดาย เสียดาย รอรอบหน้าครับผม ลุ้นต่อไป ยกครับผม ลุ้น โดดบ่ สีมิดๆ โอ้ มีตัวหนึ่ง มันบ่โดด เสียงกระโพกก็ว่าเสียงกระโพก บุมบั่มบุมบั่มอยู่บาดนี้ โอ้ วานเขมรรบกับไทยบาด ลุ้นต่อไปครับผม ยก ปลาตอง เอ้า มีอยู่ตัวนี้ สองสามตัวใช่ไหม ปลาตองก็มา ตองเหลือง <laughs> มันปลาตองขาว บ่แม่ ไปเอาเอง โอ้ย ออกสอง ปลาค่อ ค่อน้อย ค่อน้อยมาแล้ว ค่อน้อยมาแล้ว ปลาขาวคันโดด ปลาค่อคันโดดบ่ออก <laughs> มันมานะครับ ได้ปลาค่อครับผม ยกครับผม ลุ้น อึ้ม จุ๋ม จุ๋มจิ้ม สามตัว สี่ตัว โดดดีเว้ย จำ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 เยอะ ลุ้นครับผม เกิด มีหยังบ่ นิ่มซิม เงียบกริบครับบาดนี้ ผม ครับ ค่ำมาแลงมาแล้ว ใกล้จะได้เวลาแล้วครับผม น้อยกับเมียแล้วครับ ไปเรื่อยๆ ก่อนเพิ่นว่า ครับผม เริ่มห่างแล้ว เอ้า มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ค่อโดด ปลาไล่สวบปลาน้อย เอ้า ลุ้นครับผม ยังบ่ ตัวเมื่อกี้ เด้ กลับมาให้อยู่ กำหัด เตะส้มดู กลับมาโชว์หน่อยดิ โอ้ มัน โอ้ มิดอิ่มซิม พี่น้อง ลุ้นต่อไป เนี่ย จักบาท ขออนุญาตจบคลิปแล้วครับ รอเบิ่งผลงานรวมอยู่เฮียนพุ้นนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ครับ สรุปผลงานครับมื้อนี้ มาแล้วครับผม นะครับ โอ้ โตปลาขาวน้อย เอาหัวแข็ง พอดีเฮ็ดส้มครับผม มันๆ ครับ